สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เกศสั้นนะครับ สังเกตที่เกศนะครับ เกศ จะสั้น พระพักตร์จะคล้ายผลมะตูมทรงตอบนะครับ หูด้านขวาขององค์พระจะยาวกว่าหูด้านซ้าย นะครับ พิมพ์หน้าแก่สังเกตจะมีปีกกากากบาทตรงนี้นะครับ และลักษณะพระองค์นี้เป็นการตัดห้านิยม ตัดห้านี่ครับ คือการตัดตอกห้าเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลัง โดยไล่ตัดตอกมาเรื่อยๆนะครับ ตัดมาจนบรรจบกันนะครับ โดยลักษณะการตัดตอก จะบรรจบกัน ลักษณะ ลายนิ้วมือเป็นลายก้นหอย แต่สังเกตผงสุพรรณนะครับ จะมีจุด เขาเรียกจุดเนินเรียบ จุดนี้ก็ถือว่าจุดสำคัญ ลายมือจะหยาบหนาและจะเป็นคลื่นครับ และนี้ รอยปลิ้นที่เกิดจากการตัดตอกจากข้างหน้ามาหลังก็จะมีรอยปลิ้นให้เห็น แต่พระที่ผ่านการใช้ก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะอาจจะหลุดหรือชำรุดไปนะครับ แต่สังเกตดูได้ว่า คราบพระผงสุพรรณจะมีลาดำให้เห็น และลาว่านคุม นี่นะครับ ลักษณะเนื้อพระคุมด้วยลาดำและลาว่าน ที่เกิดจากผงเกสรและผงว่าน สวยงามมากนะครับ เป็นพระที่หายาก ส่วนมากจะอยู่กับเจ้าขุนมุนนาย พบเจอน้อยมากนะครับ เป็นพระราคาหลักล้านนะครับ และจุด สามเหลี่ยม จุดเม็ดผดข้างๆนี่ก็เป็นจุดสำคัญให้เห็นนะครับ ลักษณะ เป็นบล็อกไม้มีเสี้ยน จะขึ้นให้เห็นนะครับเนี่ย จะมองเป็นเสี้ยน ให้เห็นตามซอกตามด้านข้าง จะเป็นเสี้ยนที่เกิดแม่พิมพ์ที่แกะจากไม้ ถ้าเรามองไป ลักษณะนี้เหมือนเป็นเขานะครับ เสี้ยนไม้ให้เห็น จุดสำคัญในการพิจารณา ก็ลักษณะพระพักตร์ ตาด้านขวา จะเป็นกลุ่ม เม็ดผด ตาด้านซ้ายจะเฉียงขึ้นเหมือนนิ้ว ตา คิ้วจะโค้งขึ้นด้านซ้ายของพระ ตาก็จะเฉียงขึ้น ยกขึ้นครับ ลักษณะอกเป็นหัวช้าง นะครับ เป็นพิมพ์ทรงมารวิชัยนะครับ จุดตรงนี้ก็จุดสำคัญนะครับ นี่ก็จุดสำคัญเป็นลักษณะเหมือน จุดเนินเรียบเนินเขาครับจุดเนินเขาเขาเรียกจุดเนินเขาครับ พระองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ราคามูลค่าก็หลักล้านนะครับ นี่นะครับและสังเกตจะมีรอย เสี้ยนความเก่าก็คือเหมือนรอยแปรงขนแมวเต็มทั้งองค์นะครับ เกิดจากอายุพระ และก็ นี่นะครับ บ่งบอกถึงอายุของพระครับคราบล้าวว่านให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ